คือทางหนังเขาก็ไม่ได้ขายความแบบเซ็กซี่อะไรอย่างนั้นนะครับในเรื่องนี้
เซ็กซี่
เพราะว่าสังเกตว่าหนัง GDH จะไม่ค่อยมีอะไรว่าวิวเท่าไหร่จะเน้นแบบเรื่องเลยเรื่องสนุกเลยแล้วก็
อ่า
ด้วยเนื้อเรื่องด้วยบทเนี่ยมันทำให้คนแบบอินไปได้เต็มร้อยอยู่แล้วครับโดยที่ไม่ต้องแบบถอดเสื้อหรือว่าอะไรอย่าง
อืม
ไม่ต้องขายเรื่องตรงนั้น
เงี้ยฮะ ใช่ไม่มี
อย่างเวลาเราเล่นพีเรียดมาเยอะๆอย่างเงี้ยพี่บ๊อบมันจะมีฉากที่จะต้องทำประมาณเนี้ยมีเคล็ดลับในการดูแล
อืม อืม
เอาให้ได้เนาะ
ฟิตหุ่นยังไง
ก็จริงๆก็ คือผมก็เป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ค่อนข้างดูแลตัวเองมาตลอด
อ่า
แต่ก็ไม่ได้หนักมากไม่ได้แบบว่าถึงขนาดโอ้จริงจังต้องมีเทรนเนอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยทำกลางๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมันก็เลย
ค่ะ
อยู่ตัวประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่ได้มีซิกแพคอะไรอย่างงี้มากมายอะไรเงี้ย
เห็นสมัยนั้นเมาส์กันว่ามีการไลฟ์การใช้เครื่องสำอางช่วย
ใช่สมัยนั้น
<laughs> สมัยบุพเพอ่ะเออ
<laughs> สมัยบุพเพเขาก็เมาส์ว่ามันก็มีบางซีนเพราะว่าบางซีนเนี่ยไฟมันแรงมากอย่างเงี้ยมันก็ต้องใช้ช่วยเพื่อให้ หนังมันดูนิดนึง
ไฮไลท์เพิ่ม
ชัดขึ้นหน่อย
ให้ชัดขึ้นหน่อยแต่จริงๆมีอยู่แล้วมีชัด
อุ้ย อันนี้ขิงเลยเหรอ
มีเยอะ
ไม่มีภาพประกอบอ่ะ
มีเยอะไหมคะ
ไม่มีภาพประกอบอ่ะ
มีเยอะไหมคะ
<laughs> ก็พอได้
เออ
อยู่กำลังแบบ
ลอง
ส่งภาพ insert ให้หน่อยได้ไหมคะ
ลงภาพให้ดูหน่อยลงภาพ insert ให้ดูหน่อย
ก็นั่นแหละแต่ตอนนี้คือเอาจริงนะไม่ไหวแล้ว
พี่ป๊อปอย่างตอน
อ้าว
โอ้
หมายความว่าร่างกายมันไม่ฟิตไม่ไหวหรือไง
หมายถึงว่า มันเหนื่อยนะ คือฟิตอยู่แต่ว่าจะทำให้เป็นเหมือนแบบ
เป็นลอน
เมื่อ 6-7 ปีที่แล้วยาก
อ๋อ
มากบอกให้เลย
เพราะอะไรคะเพราะอายุ
เพราะว่าเราเหนื่อย
หรือว่าตอนนี้แบบว่าจ้ำม่ำหนุบหนุบหนับหนับอย่างนี้เหรอ
ไม่จำมั่มหรอกแต่ก็มันก็คือไม่ได้ลีนขนาดตอนบุพเพละ
ๆ
ไม่ขนาด
ก็
หรือว่าเราจะมาสายหมีนะ
นั้นประมาณนั้น
in trend
ใช่มี
สายหมีหนุ่มหนับ
ก็สายแบบ น่ารักน่ารัก
อ่า
ดีกว่า
หนุบหนับเนาะ feel หนุบหนับ
ใช่หนุบหนับดีกว่าหนุบหนับ
พี่โป๊ปแสดงว่าเวอร์ชันของภาพยนตร์เนี่ยคือพี่โป๊ปไม่ต้องฟิตหุ่นไม่ต้องอะไรเหมือนตอนเล่นหนัง
ออฟฟิศก็คือเราก็คือดูแลตัวเองเหมือนเดิมเลยแต่แค่ว่ามันไม่มีถอดเสื้อแค่นั้น
อืม
อืม
เองไม่มีซีนแบบ
อ๋อ
ว่าบิวอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออก็คือดูแลเพื่อเรื่องของสุขภาพเป็นไฮไลท์สุขภาพ
ถูกต้องแล้วก็ให้เรายังคงแบบ โอเคดูดีหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้แบบ อ้วนหรือว่าดูแล้วแบบฉุหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อ่า
นอกจากเรื่องบุพเพอ่ะหนังมีและละครก็คือพรหมลิขิตใช่ไหมคะ
ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะพรหมลิขิต
พรหมลิขิตเหรอครับตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะได้สักเกือบ 50% นะฮะ
อืม
จากที่ถ่ายก็ ถ่ายยากค่อนข้างยากแล้ว
อืม
ฮะ
ก็ มีรายละเอียดเยอะแยะเพราะว่าเราก็ต้องทำให้ดี เหมือนภาคหนึ่งแล้วก็หรืออาจจะต้องดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยค่อนข้างที่จะถ่ายทำละเอียดมาก
อืม
พี่นายก็ตั้งใจทำแล้วก็ แต่ก็สนุกดีนะครับไปแล้วก็เหมือนแบบ ไปหาพี่น้องอ่ะแบบสนุกดีในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
พอเปลี่ยนผู้กำกับเนี่ยค่ะรู้สึกเขาเรียกว่าเรื่องราวเวลาการถ่ายทำหรือเส้นเรื่องอะไรมันเปลี่ยนไปไหมคะ
มุมมอง
เปลี่ยนค่อนคือเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ พุตานกับ ฤทธิ์เนี่ยมหาฤทธิ์เนี่ยก็หมื่นฤทธิ์เนี่ยก็คือค่อนข้างจะไม่เหมือนพี่หมื่นในการะเกดเท่าไหร่อะไรเงี้ยฮะก็เป็นอีกแบบหนึ่งเลยแต่ก็คือเป็นเรื่องของพรหมลิขิตเหมือนกัน ในเส้นเรื่องนะฮะแต่เรื่องของการเข้าพระนางเนี่ยค่อนข้างต่าง
อ่ะ
สี่ตัวละครใช่ไหมคะ
ใช่
สับสนหรือว่าแบบยากง่ายแบ่ง
ไม่สับสนแต่ว่ายากเหนื่อยเพราะว่า ค่อนข้างจะแตกต่างแหละ
ค่ะ
ฤทธิ์กับเรืองเนี่ยที่ผมเล่นก็ค่อนข้างแตกต่างส่วนพี่หมื่นเนี่ยไม่ต้องอะไรมากพี่หมื่นนี่คือมันเหมือนแบบ มันเข้าใจอยู่แล้ว
ในสายเลือดเรา
มันเข้าใจอยู่แล้วเวลาเล่นอะไรเงี้ย
มันมีสมมติว่าวันหนึ่งไปถ่ายอะค่ะต้องเข้ากี่ตัวคะหรือว่าเฉพาะวันนี้ก็จะเป็นแค่ลิตรหรือวันนี้จะเป็นแค่เรือ
แล้วก็ ใช่ไม่แน่เลยบางทีก็เข้าตัวเดียวบางทีก็เข้า3ตัวบางทีก็เข้า2ตัวอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้น
แต่ไม่มีแบบว่าจำสลับเบอร์
ไม่เคยจำสลับแต่ก็ค่อนข้างที่จะยากตรงที่เวลาเข้ากับพ่อกับแม่เนี่ยแหละยากเพราะหน้าเป็นเบลไง บางทีหน้าเป็นเบลแล้วเราเป็นแม่เราไอ้ตรงนี้ยากมากต้องแบบสมาธิสูงมาก
อ๋อ
คือแบบ
อ่า
โคตรยากเลยอะไม่ค่อยอยากมีฉากนี้เท่าไหร่
มันยาก
เลยไหมเราเล่นกับเบลมาแบบตาเยิ้มตลอดอะแล้วแบบมาเล่นอันนี้แล้วแบบ
เออ เออ ลักษณะไหนคะตาเยิ้มเนี่ย
เขาเป็นแม่พอเขาเป็นแม่แล้วมันจะอีก
ใช่ไหม แม่แล้วแบบไม่ได้เลยแค่ยิ้มแบบปลื้มแม่แบบว่าแม่เราเก่งเนอะก็ไม่ได้ใช่ไหมมันยาก
ไม่ได้ คือหลุดนิดนึงไม่ได้เลย
ไม่ได้แววตาหรือข้างในต้องเป็นแม่จริงๆแบบโหต้อง
อืม
ไม่ได้
120% สมาธิอะ
แสดงว่ามันยากกว่าเวอร์ชันแรกมากๆภาคแรก
ยากเฉพาะฉากแบบนี้แหละฮะแต่ว่าฉากอื่นฉากเข้ากับพุตานางเอกก็ไม่ยากก็สนุกดีหรือแบบเข้ากับเพื่อนๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็ปกติ
อืม
ด้วยความ
จริงๆพอถ่ายไปแล้วได้ 50% มันหายความคาด
อืม อืม
หายความกังวลไหม
ความคาดหวังของคนอ่ะความกังวลมันหายไปไหมหรือว่ามันยิ่ง
เพิ่ม
กดดัน เพิ่มขึ้น
เพราะหลายคนก็
คือเป็นคนไม่ค่อยมีเซนส์เรื่องว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมเอาจริงๆบางเรื่องนะตั้งแต่ถ่ายมาตั้งแต่เข้าวงการมาเนี่ยเรื่องนี้ดังแน่นอนแปลก อะไรป่ะบางเรื่องนะแบบแปลกดังชิบเป่งเลยเป็นอย่างนี้เลยผมก็เลยไม่ค่อยเชื่อตัวเองเท่าไหร่
งั้นต่อไปนี้ก็เดาไปก่อนว่าแปลกเรื่องได้เลย
มันจะเป็นความรู้สึกจริงๆข้างในไงซึ่งหลอกกันไม่ได้
ปลอบใจตัวเองเหรอ
ย้อนกลับไปเรื่องที่มองตาเบลอะไรที่ทำให้เรามองว่าเขาเป็นแม่ไม่ได้
มองได้ตอนเข้าฉากอะมองได้แต่ว่าเวลาซ้อมเวลาอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีนิดนึงว่า เพราะเราเล่นมาเยอะไงเราเล่นกับเขามาต้อง2 ปี
อืม
ใช่ไหมฮะแล้วมาต่ออีกเรื่องนึงก็เล่นกับเขาอีกแล้วมาต่อเรื่องนี้ก็เล่นกันอีกครึ่ง6 ปีเพราะฉะนั้นจะมองเป็นแม่นี่มันยากมากนะ
อืม
คือยากจริงๆเขาไม่ค่อยมีซีนพวกนี้หรอก
หรือพี่บอกให้เขา หรือพี่บอกให้เขาทำตัวเป็นแม่ไหม
ไม่ได้ไม่ได้บอกคือก็บอกแต่งให้แก่หน่อยได้ไหมใช่ไหมคือเขาไม่ได้อ่ะคือแบบหนูต้องสวยอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ยังสาว
ผู้กำกับก็แบบไม่ได้แม่ยังสวยอยู่คือแม่ยังแบบฟิตเนสอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะคือแบบ
อ่า อ่า
ตลกอ่ะ
โอเค
ก็คือปีหน้าได้ดูแน่นอน
ปีหน้าได้ดูครับได้ดูครับคิดว่าได้ดูนะฮะเพราะว่าตอนนี้ก็เร่งถ่ายกันอยู่ครับ
ได้ดู ค่ะ